โอ้โหดู ไม้ประดับสวยๆที่ชอบแดดมากๆเลยนะ นั่นก็คือเข็มสามสีนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีลักษณะใบสวยงามมากๆนะ มีทั้งสีเขียวสีน้ำตาลสีออกโทนแดงชมพูครับ สวยงามฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่น่าปลูกนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมไม้ประดับสวยๆอีกหนึ่งชนิดก็คือเข็มสามสีนะก็ เป็นไม้ประดับที่ ชอบบรรยากาศแบบ แดดนะ ปลูกกลางแดดนี้จะดีมากๆเลย แต่ปลูกในร่มก็ได้นะแต่ว่า ต้นจะไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าปลูกกลางแดด ก็เป็นไม้ตระกูลพวก วาสนานะ แต่ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบเรียวแหลมนะ และมีลักษณะหลายสีด้วย ถ้าเราปลูกกลางแดดสีเขาก็จะค่อนข้างที่จะออกเข้มๆนะฮะ ถ้าอยู่ในร่มก็สีก็จะ ออกโทนเขียวเยอะหน่อยนะ นี่ฮะ ดูความสวยงามของ ใบเขาเวลาโดนลมมันจะพลิ้วสวยจริงๆฮะ ลำต้นเขาก็จะสูงได้ไปเรื่อยๆนะก็อาจจะ สามถึงสี่ เมตรนะ แต่ถ้าเราอยากให้สวยเราก็สามารถที่จะตัดแต่งได้ ส่วนการขยายพันธุ์นี้ก็ถือว่าง่ายมากก็โดยการตัดไปปักชำฮะ ตัดให้ติดส่วนยอดไปด้วยนะปักชำได้หรือว่า จะเอาใส่ แจกันก็ได้นะ ปลูกชำในน้ำก็ได้ก็ออกรากเหมือนกันนะ ปุ๋ยที่ชอบนะหรือว่าดินที่ชอบดินที่ชอบก็เป็น ดินที่ ระบายน้ำได้ดี ปุ๋ยที่ชอบก็น่าจะเป็นพวก ปุ๋ยคอกนะ การให้ปุ๋ยคอกก็แค่โรยด้านข้างธรรมดานะโรยๆไปรอบๆบริเวณ ด้านข้างลำต้นนะประมาณสัก หนึ่งฟุตสองฟุตประมาณนั้นนะโรยรอบๆไม่ต้องไปพรวนดินเพราะว่าอาจจะไปทำลายรากของเขานะเพราะว่ารากเขาจะอยู่ตื้น เราก็โรยไปให้ ปุ๋ยมันซึมลงสู่พื้นดินนะกลายเป็นปุ๋ยให้เขาเอง นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นไม้ที่สวยงามปลูกง่ายน่าปลูก วันนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ